ขอเสียงดังๆให้กับเกียรติกมลล่าทาคุณตุ้ยเอฟด้วย
โอ้ เย้เย้เย้
สวัสดีครับคุณตุ้ยครับ
สวัสดีครับโอ้โห
โอ้ และในช่วงนี้บนเวทีขอเสียงปรบมือดังให้กับดาราช่อง 3 ด้วย
ทั้งใต้ไฟทั้งเสียงกรี๊ด เฮ้
ขึ้นมาให้หมดเล
ย
ปาบีเอ
ย
ในช่วงท้ายนี้อย่าเพิ่งกลับนะฮะเดี๋ยวผมจะมี
สวัสดีครับ
DVD 4+1 ซูเปอร์สตาร์ใครยังไม่มีบ้าง
อุ้ยแจกเลยเหรอคะ
เดี๋ยวแจก
แจกกันอีกแล้ว
ใจถึงมากอ่ะ
มี photobook ด้วยแล้วก็มีอื่นๆอีกมากมาย
ครับ
น้องโดนัท
มอบให้ในช่วงท้ายนี้
น้องนัทรัตน์
สวัสดีทุกคนครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องนิวเคลียร์น้องอาริสน้องเนย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องเอสเธอ
สวัสดีครับ
ร์นะครับโอ้โห
ก๊อตนะครับแล้วก็
คนทีเดียว
อยู่ครบอยู่ครบ
กิกนะครับบอยโชคชัย
ป๊อกจิกบอย
และ สาธิตกรีกุล
พี่จ้าครับ
สวัสดีครับพี่จ้าครับ
รุ่นใหญ่เลย
สาธิตคูกิมิยะนะครับ
นี่เราก่อนอื่นนะครับต้องให้เพื่อนๆดารานักแสดงช่อง3ได้พูดอะไรกันสักเล็กน้อย
ค่ะ
ล่าสุดจะมีบอลยูโรครับเชิญชวนบอลยูโรอีกครั้งหนึ่งครับพี่จ้าครับ
ครับประกาศอีกครั้งนะครับโปรดฟังอีกครั้ง 8 มิถุนายนถึง 1 กรกฎาคมช่อง 3 ถ่ายทอดสดบอลยูโรทุกนัดและพรุ่งนี้คืนพรุ่งนี้นะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกบาเยิร์นมิวนิกกับเชลซีช่อง
ครับผม
3 ถ่ายทอดสดเหมือนกัน
ครับ
เริ่มตั้งแต่ 1:15
เราจะมาสัมภาษณ์ทีม White Dragon แล้วก็ทีม
บลูดรา กอน
Blue Dragon สักเล็กน้อยนะฮะคุณบอยอยู่ทีม White Dragon ซึ่งเป็นทีมชนะนะคุณจอนนี่นะครับ ทีมคุณแพ้นะครับ
ครับที่พี่อาร์ม
นี่พรุ่งนี้ยังไงบาเยิร์นมิวนิกกับเชลซี
เราล้มบอลเราล้มบอล
ครับ
ครับ
ผมว่าลิเวอร์พูลครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ลิเวอร์พูลแพ้ บาเยิร์นมิวนิกกับเชลซี
ป้าเขาเลือก
ผมว่าผมเชียร์เชลซีครับ
นี่
ครับเพราะว่าผมเชียร์บอลอังกฤษ
เชียร์บอลอังกฤษ
ใช่ครับ
อ้าวผมประกาศนิดนึงได้ไหมก่อนจะเข้าเรื่อง
ครับผม
รถยนต์ทะเบียนบใบไม้สชิง4836นครนายกนะครับ
อ๋อผมไม่ครับผมไม่ฮะ
ไม่ใช่บใบไม้สชิง4836นครนายกช่วยกรุณาเลื่อนรถนะครับท่านผู้ว่าจะเอาจักรยานออกนะครับ
ไม่ใช่
รถผู้ว่าจักรยานครับผม
ขวางทางออกอยู่นะครับ
เฮ้ย
แม่
นี่มันเล่นแบบ
เฮ้ยแต่เลื่อนรถคือเรื่องจริงๆเรื่องจริงๆ
ต้องเลือกจริงๆนะ
เชิญต่อท่านต่ออ่ะ
พรุ่งนี้อย่าลืมไปดูนะครับสำหรับ
ครับ
ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับสำหรับครอบครัวกีฬามาถึงเรื่องขุนศึกนะครับเป็นไงบ้างครับ
ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคู่ชิงนะครับ ครับ
หนุ่มๆทางคุณเกียรติโกลาทาคุณโดนัทกิกด้วยนี่ใช่ไหม
เล่นเราเล่นเราเล่น เราเล่น ยังไง
บอยด้วยนะครับวันนี้มากันถึง4 คน
ค่ะ
ครับผมพูดถึงขุนศึกสักเล็กน้อยครับ
ก็สำหรับบทเสมาที่ผมรับนะครับผมก็
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่
เราเล่นเป็นสมบูรณ์
อ๋อผมเล่นเป็นสมบูรณ์
คนละคน
ครับผมสวัสดีครับพี่เสมาฮะ
สวัสดีครับ
รับเลยนะ
ขี่ม้ากล้ามโตเลย
ฮะ
โบ๊ทเล่นเป็นช้างไงตัวหนึ่งอะหน้าเหมือนมากเลยผมเห็น
ครับผมก็หายเหนื่อยครับพวกเราก็เหนื่อยกันมานานครับกับละครขุนศึกครับ20
ค่ะ
ปีทีวีซีแล้วก็เฉลิมฉลอง42 ปีช่อง 3 ด้วย
ค่ะ
ครับผมก็หายเหนื่อยครับพอเห็นละครออกมาโดนัทก็สวยนะฮะ
ครับ
นี่
พี่
กัดฟันพูดมาก
กิกกับพี่บอยก็หล่อเลยนะฮะ
กิกยังไม่ออก
ฮะ
กิกยังไม่ออก
กิกยังไม่ออก
ผมบอกไงว่าหล่อวันนี้ไงนะฮะส่วนผมก็ฟันกันหูดับตับไหม้ก็สนุกกันครับครับผมได้เห็นออกมา
เอาจากเรื่องบ่วงมั่งเรื่องบ่วง
ฮะยังพูดเรื่องทางนี้ยังพูดไม่จบเลยเนี่ยคุยเรื่องขุนศึกตระกูลหยางสักนิดหนึ่ง
เอาจบแล้ว
คนละขุนศึก
นั่นมันหนังจีนไอ้นั่นมันทีวีบี
โอเค คุณศึกยังไม่ออกเลยกิจนะครับครับเมื่อไหร่ออกครับ
ก็ยังมีตัวละครอีกหลายตัวเหมือนกันที่จะออกครับเพราะว่าเรื่องนี้ละครเป็นฟอร์มใหญ่แล้วก็ นักแสดงเยอะมาก
ครับ
ผมก็อดใจนิดนึง
อีก3 อาทิตย์ตัวผมออก เฮ้ยจริง
มันเป็นฉาก
เอาไปไหนครับ
ช้างเนี่ย
ออกมาถึงชักมีดปุ๊บโดนแทงตายเลยนะครับ
ครับผม
บอยออกยัง
ยังเลยครับนะฮะก็ต้องรอชมนะครับพระเจ้าแปรครับ
อ๋อ เป็นพม่า
ใช่แล้วครับ
ใช่พุ่นหน้าตาดูแบบออกไปทางจีนๆตอนแรกเลยนึกว่า
พระเจ้าแปรนะครับพระเจ้าแปรไม่เคยยิงลูกไซส์เลยพระเจ้าแปรนะครับ
ที่นี่ก็ชอบบอลนะเนี่ยครับผมไหนๆก็ถามแล้วนะครับเรารณรงค์ต่อต้านยาเสพติดกันยังไงดีครับ
ก็อยากให้เยาวชนทุกคนหันมาสนใจกีฬากันดีกว่า เหมือนผมกับบอยเนี่ยจะเตะฟุตบอลกันเป็นประจำอยู่แล้วก็จะทำให้ห่างไกลยาเสพติด ก็อยากฝากไว้ว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับมันเลยครับเพราะมันสิ่งไม่ดีอยู่แล้วทุกคนรู้อยู่แล้วครับ
ครับคุณบอยครับ
ถ้าเตะบอลแล้วเหนื่อยนะครับติดยาได้นะครับยาดมครับ
ยาดม
อย่าไปติดยาอย่างอื่นนะครับติดยาดมได้
โอเค
คือบอยที่จะทายเขาตุ้ยเยอะไปหน่อยเนี่ยนะครับครับเจอครับคุณโบ๊ทครับ
ครับ
เราไปสัมภาษณ์เรื่องอะไรอยู่ครับ
เรื่องยาเสพติด
ทำไมทำเงี้ยไม่ยืนตรงกลางทำไม
อ่ะผมชอบยืนตรงนี้ ผมไม่ยืนกับผู้หญิงบ้างแล้วผมยืนกับผู้ชายตลอดได้ไง
นี่
อ่ะน้องเนยจ๋ายาเสพติดสักนิดนึง
ยังไงคะอยู่ดีมียาเสพติดใส่เขาอะ
พูดถึงเรื่องยาเสพติด
กำลังฟังอยู่ใช่ไหมน้องเนยยาเสพติดเอ๊ะ
พูดเรื่องยาเสพติดนิดนึง
ก็เยาวชน
เห็นไหมผมบอกแล้วพูดดีมากอย่างนี้
ยังไม่ได้
พูดอะไร
ไม่ได้พูดเลย ก็เยาวชนนะคะน้องๆที่อยู่ตรงนี้นะคะก็ยาเสพติดเป็นสิ่งไม่ดีนะคะเราเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่นะคะก็หากิจกรรมทำแล้วก็เวลาว่างก็ออกกำลังกายร้องเพลงมาดูพี่ๆร้องเพลงเล่นคอนเสิร์ตกันเนาะ
นี่
นี่คือพูดไม่ต้องคนอื่นพูดแล้วสรุปยาอันนี้เคลียร์
อะไรคะ
เรื่องยาเสพติดจ้ะ
ก็เหมือนพี่เนยอะค่ะ copy and paste
ดี เหมือนนิวเคลียร์
คนที่พูดดีมากมีเหตุผล
นิวเคลียร์เป็นคนพูดดี
เต็มไปด้วยสาระนะครับ
เอาสาระนิดนึงนิวเคลียร์
เชิญครับ
ค่ะก็มีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะนะคะอย่างที่พี่เนยบอกมีเล่นกีฬาร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญดูละครของพวกเราก็ได้นะคะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ห่างไกลยาเสพติดค่ะ นี่ หน้าตาดีมีหัวคิด
ครับผม
ไงล่ะ
โอ้โห
น้องอลิสไหมอลิส
ดูเยาวชนหน่อยไหมดูเยาวชนหน่อย
ผมเหรอเยาวชน
นี่พวกน้อง
ทำไมต้องเยาวชน
นี่ก็เป็นช่วงแบบดาวล้อมเดือนคุณโบ๊ทอยู่
ค่ะไม่ยอมเดินเลย ค่ะ
เรื่องยาเสพติดใช่ไหมคะก็ฝากนิดนึงนะละกันนะคะในฐานะที่เป็นเยาวชนนะคะอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเลยมันไม่ดีนอกจากจะทำร้ายอนาคตของตัวคุณเองนะยังทำร้ายความรู้สึกของคนที่รักด้วยไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเพื่อนรอบข้างนะคะ
ค่ะน่ารักค่ะ
รู้ไหมว่าพ่อแม่เสียใจแค่ไหนถ้าเกิดเราเสพยาพ่อแม่เสียใจมากพ่อไม่แบ่งให้เล่นด้วยนะครับ
แต่นาทีนี้พ่อแม่เขาจะเสียใจที่โอ๊ตมายืนตรงกลาง
ไม่เล่นไปหมดเลย เชิญครับเอสเตอร์ครับ
ค่ะ ค่ะก็อย่างที่ทุกคนบอกนะคะ ว่ายาเสพติดเป็นสิ่งไม่ดีก็ทำอะไรก็ให้คิดถึงพ่อแม่ไว้เยอะๆค่ะ
นี่ดีมากเชิญครับ
คิดถึงบุพการี
ครับก็ยาเสพติดนะครับทำให้เกิดการขาดสติและการขาดสติเนี่ยก็มาซึ่งหายนะมากมาย
อะไรนะพี่จอนนี่บอกขาดสตางค์ด้วย
เพราะมันต้องใช้เงินไปซื้อนะเสียตังค์
ใช่ครับขาดทุกอย่างเลยแล้วเราก็จะเสียคนที่เรารักไปอย่างที่อาจารย์พูด
ถ้าอย่างนี้พี่โบ๊ทต้องติดยาแน่เห็นขาดสติประจำ
โอ้โห พี่จ๊ะกล้าพูดเสื้อฟ้าข้างพี่นะขาดสติตลอด โดนัทจ๋าโดนัท
ตุ้ยเลิกแล้วค่ะยาเสพติด
ครับผมจะบ้าเหรอครับผม
ไม่ใช่
นะฮะ
ครับหำเลิกเอาใบมุกหันมาเล่นในอวัยวะแทนนะครับ
ไม่เกี่ยวกันเลย
อันนี้ออกอากาศได้ไหมคะ
ครับ
ก็ถ้าเกิดว่า ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ คืออยากหาสิ่งบันเทิงใจทำก็เปิดมาดูละครช่อง3มาดูข่าวช่อง3ดีกว่าค่ะเรามีละครดีๆให้ชมกันตลอดทั้งปีนะคะ แล้วอย่างที่เราทราบกันดีว่าช่อง3เนี่ยนำ เน้นย้ำเรื่องครอบครัว เรื่อง เขาเรียกอะไรให้ความสร้างความสามัคคีในครอบครัวมากๆนะคะก็อยากก็เปิดมาชมกันเยอะๆ
สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว
สุดยอด
ดูละครแล้วดูข่าวด้วยไงล่ะ
สิ่งนี้ที่พูดมาทั้งหมดเดี๋ยวผมจะให้น้องนัทสรุปเป็นภาษาฝรั่งเศสให้นะครับ
ทำไมต้องเป็น
อีกแล้วอ่ะ
ทำไม
ต้องมาลูกครึ่งฝรั่งเศส
ได้
ทุกจังหวัดเลย
อ่ะนัท
สรุปจะให้เขาบอลยูโรหรือจะให้สรุปทุกคนเนี่ย
สรุปเลยเรื่องยาเสพติดเผื่อมีคนฝรั่งเศสมีคนฝรั่งเศสมาเล่นน้ำตกเจ็ดสาวน้อยอยู่
ได้ไหมนัทเป็นภาษาฝรั่งเศสได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
เขาพูดผิดใครจะไปรู้ล่ะ
Donc les drogues sont quelque chose de <laughs> très négatif.
ครับนัทบอกว่าสุดท้ายสิ้นเดือนอย่าลืมไปเลือกนิโคลาซาโกซี่นะครับ
คนละเรื่องเลย
ไม่ได้ยินชื่อนิโคลาซาโกซี่
มาดีๆเชิญต่อเลยครับนั่นครับครับ
Donc il y a beaucoup d'effets
พูดภาษาไทยได้แล้ว
et secondaires.
ให้นักภาษาไทยดีกว่าเฮ้ยเงียบกันทั้งนครนายกเลยเฮ้ยภาษาไทยดีกว่า
ขอซับไตเติลกดหนึ่ง
ครับผมก็ผมว่า อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเลยนะครับ ไปหาอะไรทำที่มีประโยชน์นะครับ เป็น สร้างสรรค์เช่น ดูละครเรื่องเสน่ห์รักผู้สาวครับ
อ๋อ
2 โมงครึ่งครับ
ทำไมต้องใส่อารมณ์ขนาดนั้น
คือตั้งแต่พูดมาที่พูดดีสุดเลยดีมากดีมาก
ครับมากครับ
เซลด้วย
ผมซ้อมมาทั้งคืนเลยครับ
วันนี้ต้อง
นี่ครบถ้วนทุกคนเลยใช่ไหมมีแฟนๆเขาฝากถามว่าพิธีกรชาย3คนเนี่ยกางเกงหาซื้อที่ไหนครับ
ของผม2คนเนี่ยผมกับคุณจอนนี่เนี่ยของเราเมาที่ห้องเราเมา
กล้าจริง
ซีว่าคอนเซ็ปต์
เสื้อผ้าพิธีกรชายนี่
ต้องมาตามพิธีกรชาย
เราเมา
แน่ใจนะไม่ใช่
เราสองคนเราเมาแต่เขาน่ะลาวมาก นี่ของก๊อฟนะอันนี้ของก๊อฟเอาผ้าขาวม้ามาตัดเลียนแบบนะเนี่ยอันนี้ของก๊อฟ
พอดีผ้าหมดก็เลยเอาผ้ามาของที่นี่มาตัดเป็นเกงนะครับวันนี้ขอบคุณดารานักแสดงช่องสามมากๆนะครับก่อนที่พวกเราจะจากกันไปจะมีของที่ระลึกมามอบให้กับเพื่อนๆชาวนครนายกด้วยขอเสียงปรบมือให้กับดารานักแสดงจากไทยวีสีช่องสามด้วย
วันนี้นะครับขอบคุณสำนักงานปปสมุ่งมั่นแก้ไขขจัดภัยยาเสพติดครับ
ขอบคุณแอร์เอเชียเครื่องบินใหม่ใครๆก็บินได้ครับ
บอดี้กอล์ฟชีวิตแบบแคลิฟอร์เนีย
อยากให้คุณสดชื่นและพร้อมเสมอเครื่องดื่มบียิ่ง
โออิชิไปแต่ตัวทัวร์ยกแก๊งฮ่าฮ่าฮ่า
ดาลี่ Double Action ลมหายใจสดชื่นทั้งวันทุกวัน
เมืองไทยประกันภัยยิ้มได้เมื่อภัยมาครับ
บายแฮปปี้ดอกจัน100รวมบริการใจดีแล้วมา happy กันนะครับ
แป้งเด็กแคร์พิงซอฟและเวรี่เบอรี่ความหอมเกินห้ามใจ
ขอบคุณบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่าครับ
ผลิตภัณฑ์กีฬาแกนสปอร์ต
ผลิตภัณฑ์ตราสิงห์
คุณภาพชีวิตดีอยู่ที่เราเลือกสินค้าที่มีมอก
ดาวลี่น้ำเดียวขจัดฟองในน้ำเดียว
ขอบคุณ Isuzu All New D-Max นะครับปิกอัพสำหรับคนทั้งโลก
ขอบคุณจังหวัดนครนายกนะครับขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครนายกครับ
ขอบคุณโรงแรมวังยาวริเวอร์ไซด์รีสอร์ทขอบคุณวิทยุข้อมูลข่าวสทร FM 106 www.106familynews.com ขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรจากลาวเมาส์ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่จราจรวิศวะพยาบาลหน่วยราชการทุกๆหน่วยงานขอบคุณโรงแรมแบล็คแจ็คสุดท้ายขอบคุณพี่น้องชาวนครนายก
ขอบคุณมากครับ
เอาละครับวันนี้ขอให้พี่น้องทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพพวกเราลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห และอย่าลืมอุดหนุนซีดีที่ถูกต้องตามลิขสิทธิ์ด้วยนะคะ